สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปหาของกินของอร่อยตามสไตล์ผมนะครับก็จะเป็นแนวๆแบบ รสชาติแบบชาวบ้านชาวบ้านจัดจ้านนะครับเข้มข้น ถูกอร่อยสะใจ แถมให้เยอะนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดรอบนอกเมืองนะครับก็เป็นแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตลาดนี้ก็ขายมายาวนานนะครับเพื่อนๆที่สี่แยกบางพลูนะครับตลาดนี้นะครับจะตั้งอยู่ตรงสี่แยกบางพลูเลยนะครับเพื่อนๆจังหวัดนนทบุรีนะครับ จะเป็นตลาดที่เปิดขายทุกๆวันนะครับและขายตอนช่วงเย็นนะครับเพื่อนๆ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะครับจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับของจะเยอะมากๆและเป็น อาหารแนวแบบสไตล์ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ มีทั้งแนวไทยกลางและก็อีสานนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีอาหารใต้นะครับเป็นศูนย์รวม ของอาหารเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตลาดนี้นะครับเพื่อนๆ ตลาดนี้นะครับก็จะอยู่เส้น ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับเพื่อนๆสามารถปักหมุดไปที่ตลาด นัดบางพลูได้เลยครับ ตลาดนี้ด้านหน้านะครับก็จะมีร้านเด็ดร้านดัง อย่าง ขนมจีนแม่มาลานะครับของพี่เท่งนะครับเพื่อนๆที่เปิดอยู่ตรงหัวมุมเลยครับ ร้านใหญ่มีของกินเยอะมากแล้วเดี๋ยว ไว้ผมจะไปทำคลิปร้านขนมจีนแม่มาลาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับขนมจีนแม่มาลาก็จะมีทั้ง แกงเขียวหวาน แกงไตปลา ขนมจีนน้ำยานะครับแล้วก็ขนมจีนน้ำยาป่า ข้าวหมูแดงข้าวขาหมูของกินเยอะมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับเพื่อนๆผมจะทำให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันก่อนนะครับตลาดนี้เนี่ย มีของกินของอร่อยน่าสนใจเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับขับเข้ามาด้านในตลาดได้เลยนะครับด้านในมีที่จอดรถเป็นร้อยคันนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ส่วนด้านหัวมุมนะครับก็จะเป็นขนมจีนแม่ปลาลุงเท่งเนี่ยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเราไปเดินตลาดครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หลังนะครับที่มาร่วม เดินทางหาของกินในวันนี้นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศด้านในตลาดนะครับเพื่อนๆก็มีของกินของอร่อยหลากหลายมากๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ชิลๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับเพื่อนๆตลาดแบบนี้แหละครับมีของกินของอร่อยเยอะ แล้วก็ถูกสดสะอาดตามสโลแกนของผมเลยครับ ก็จะหาทานกันตลาดแนวนี้แหละครับเพื่อนๆบ้านๆ ฝีมือชาวบ้านรสชาวบ้านเนี่ยนะครับ อร่อยสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งผักสดผลไม้นี่มีครบนะครับ แล้วก็หมูสดกุ้งอาหารทะเลต่างๆเนี่ย ครบเครื่องนะครับ ตลาดนี้ ตลาดก็เป็นแบบแนวเทพื้นปูนเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเดินสะดวกสบาย สะอาดสะอ้านนะครับ เพื่อนๆก็ร้านนี้นะครับ เป็นร้าน ปลาร้าเดี๋ยวเรามา ค่อยกลับมาซื้อนะครับ พอดีพี่เขายังตั้งร้านไม่เสร็จนะครับ เวลาที่มาถึงเนี่ยประมาณสามโมงนิดๆนะครับ นี่ครับ ตัว หางหมูทอดนะครับ เพื่อนๆนี่หางประมาณนิ้วชี้นะครับ แบบเนี้ยกำลังกรอบ ก็ร้านนี้นะครับมีหลายไซส์นะครับ หางหมูนะครับ มีทั้งขนาดเล็กใหญ่นะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ แล้วก็มีหมูหมูสามชั้นทอดนะครับ เป็นหมูกรอบด้วยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ กรอบกินได้ทั้งหางเลยนะครับ เพื่อนๆ บรรยากาศตลาดนะครับ ก็ที่จอดรถสะดวกสบายครับ เพื่อนๆจอดได้เป็นร้อยๆคันเนี่ยครับ สามารถเข้ามาจอดรถด้านในได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ค่าที่จอดรถไม่มี ค่าใช้จ่ายนะครับ เนี่ยครับ ตั้งแต่ เต็นท์แนวเต็นท์ตรงนี้ไปถึงสุดนู่นนะครับ เพื่อนๆใหญ่อยู่นะครับ แผงอาหารน่าจะมีเป็นร้อยได้นะครับ เพื่อนๆ นี่ครับบรรยากาศ พื้นเพลินก็สะอาดสะอ้านเดินสะดวกสบายนะครับเพื่อนๆนี่ครับน่ากินทุกเมนูนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวแกงนะครับเพื่อนๆทั้งขนมนมเนยครบเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับคนก็แน่นเลยนะครับแต่ว่าช่องทางที่เขาเว้นไว้ให้เดินเนี่ยกว้างนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะเบียดกันแน่นอนครับ ขนมปังนี่ก็น่ากินนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ ทั้งดอกไม้ทั้งอะไรมีครบนะครับเพื่อนๆนี่ครับปลาร้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับก็จะเป็นปลาร้านะครับปลาดุกเป็นตัวๆเลยนะครับ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆน้ำนี่ครับมีความหอมนะครับแต่ร้านนี้นะครับจะออกเป็นแนวแบบ น้ำแบบ ต้มปลาร้านะครับเพื่อนๆแล้วก็มีพวกสมุนไพรนะครับ นี่ครับราคาเบาๆครับห้าสิบบาทปลาดุกตัวหนึ่งก็จะสามสิบอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ซื้อแบบปลาดุกสดๆนี่ก็จะสามสิบบาทนะครับนี่เอามาขายแค่ห้าสิบบาทเองต้มครบต้มให้เสร็จสรรพเลยนะครับในราคาห้าสิบบาท นี่ครับถุงหนึ่งก็จะตักให้ทั้งน้ำทั้งปลาดุกนะครับแบบนี้เลยนะครับก็จะมีพวกสมุนไพรต่างๆนะครับเพื่อนๆก็เราสามารถไปเติมเครื่องอย่างอื่นตามที่เราชอบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกะทิหรือว่าผักต่างๆนะครับจะเป็นพวกหน่อไม้ถั่วฝักยาวตามที่เราชอบเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ซื้อต้มมาเสร็จเรียบร้อยนะครับบางตัวมีไข่ด้วยนะครับเพื่อนๆในราคาแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองก็ร้านนี้เด็ดนะครับร้านปลาร้าปลาดุกนะครับคุณการนะครับเพื่อนๆในตลาดแยกบางพูนะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับถุงหนึ่งห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกต้มยำแกงต่างๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีอีกหนึ่งร้านนะครับร้านข้าวต้มราคาถูกอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูคนก็เยอะนะครับแต่ว่าเขาเว้นช่องไว้ให้เดินเนี่ยกว้างมากเดินนี่สบายเลยนะครับเพื่อนๆตลาดนี้ถือว่าจัดของได้ดีเลยนะครับก็สามารถคนก็ต้องเดินผ่านทุกร้านนะครับนี่ครับเพื่อนๆทั้งไข่สดไก่ทอดปลาทอดนะครับพวกหมูทอดหมูย่างไส้กรอกกุ้งแพนะครับหรือจะเป็นพวกเกี๊ยวทอดขนมต่างๆนี่ก็เยอะครับเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับตลาดแยกบางพลูเนี่ยครับร้านนี้ก็แต่ละเมนูเนี่ยครับเพื่อนๆโอ้โหเมนูต้มต้มแซ่บต้มเล้งโอ้โหครบเครื่องมากๆนะครับตลาดแยกบางพลูหาง่ายครับเดินทางสะดวกครับตลาดอยู่ตรงแยกบางพลูเลยครับนี่ครับเดินเป็นซอยๆครับยาวๆกันไปเลยครับเพื่อนๆผักสดๆแปลกๆก็มาหาทานได้ที่ตลาดนี้แหละครับเพื่อนๆนี่ครับเยอะมากๆแผงใหญ่มากๆครับเพื่อนๆปลาทูสดๆเลยนะครับนี่เมนูทอดเมนูย่างข้าวมันไก่ยี่สิบบาทนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดต้มนี่ครับแล้วก็จะเป็นพวกข้าวหลามข้าวเหนียวมูนครับร้านนี้ก็ยำหอยแครงนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นร้านเค้กร้านขนมปัง ของอร่อยทำสดๆใหม่ๆวันต่อวันนะครับ ตลาดนี้ ของดีมากๆนะครับ ทั้งถูกทั้งอร่อยเข้าสโลแกนผมเลยนะครับ สดสะอาดถูกอร่อยสะใจให้เยอะมากๆครับ นี่ครับผัดกะเพรายี่สิบ ต้มอ่า ต้มแซ่บหมูนะครับ ก็จะให้เราเลือก ตัวเครื่องในหรือว่าจะเป็นเอ็นหมูตุ๋น ชั่งกิโลนะครับเพื่อนๆ กับเมนูกับข้าวนะครับ ทั้งอาหารข้าวแกงใต้ข้าวแกงอีสานนะครับ หรือว่าจะเป็น ออกภาคกลางก็มีนะครับเพื่อนๆมีครบครับตลาดนี้ แล้วก็ร้านยำนะครับ ถุงยี่สิบห้า ก็จะมีทั้งยำเห็ดนางฟ้า ยำหอยแครง ทุกอย่างนะครับในราคา ยี่สิบห้า บาท อันนี้ก็เป็น และร้านนี้นะครับก็จะเป็นต้มยำหัวปลานะครับ ถุงละ ห้าสิบ บาท ถุงอย่างใหญ่แล้วดูนี่ครับ อันนี้เป็นไข่ปลานะครับ ถุงละ ห้าสิบ บาทครับเพื่อนๆ ต้มให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้มยำหัวปลานะครับ ก็จะเป็นหัวปลาแซลมอนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปลาจีน นี่ครับเพื่อนๆ ราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ถุงใหญ่มาก น้ำซุปต้มยำก็เข้มข้นนะครับ หอมหวานตัว เครื่องเทศนะครับ แล้วก็เผ็ดเปรี้ยวแซ่บสะใจเลยนะครับ นี่ครับ ถุงใหญ่มากๆ ห้าสิบ บาท ดีงามเวอร์นะครับ นี่ครับ ซื้อ ไข่ปลาเปล่าๆ ห้าสิบ บาทก็มาให้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ เราก็เอามาทำเมนูที่เราชอบได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ผัดพริกแกง ทอดกับไข่เจียว กินแล้วมันป๊อปแปะป๊อปแปะอย่างเด็ดนะครับ เพื่อนๆ อร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นไข่ปลาจีนนะครับ ไข่ปลาจีนนะครับ ก็จะมีความมัน มีความหอม หนึบหนับกรุบกรับ ป๊อปแปะ เคี้ยวแล้วมันจะป๊อปแปะเป๊ะๆ อร่อยมากครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็มาทีไรนะครับ ตลาดแบบนี้นะ ก็พลุงพลังทุกทีนะครับเพื่อนๆ เดินชมกันยาวๆเพลินๆเลยนะครับ ตลาดนี้ครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอนะครับ เนี่ยของกินของอร่อยยังมีอีกเยอะครับเพื่อนๆตลาดนี้ เดี๋ยวไว้ผมจะมารีวิวกันทีละเด็ดๆเยอะเลยนะครับเพื่อนๆตลาดนี้ครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนและก็ทางร้านและทางร้าน ต่างๆที่ผมถ่ายทำและทางตลาด แยกบางพูจังหวัดนนทบุรีไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ